อะไรกะเพรา ก็รักเท่ากันทั้งสองนั่นแหละ ดู อิจฉาน้องเหรอ ก็รักเท่ากัน ก็หนูตัวใหญ่แล้วป้าอุ้มไม่ได้แล้วก็ต้องอุ้มข้าวผัดก่อน ดู อุ้มพอด้วยอุ้มพอด้วย เออ จะอุ้มยังไงเดี๋ยวน้องล้มเดี๋ยวน้องล้ม โอ้ยกะเพราก็รักเท่ากัน ดู แย่งความรักกัน ดูแย่งความรักกันเอ้ยคอยกันรักเจ้าหลายหลายพี่เผา เฮ้ย ดู คอยรักเจ้าเด้อ แต่อีพ่อรักคอยมากกว่า ยิ้มอย่างผู้มีชัย เอ๊ะ มาสิมาสิ อีพ่อรักคอยอีพ่อรักคอย เกิดการอิจฉา อยากทำน้องนะกะเพรา ก็รักเท่าๆกันนั่นแหละ ไอ้อีพ่อไม่อุ้มไว้ไว้ไว้ ไว้ เหม็นกลิ่นหมาเน่าเหม็นกลิ่นหมาเน่า ไปอีหมาหัวเน่าอีพี่ ปล่อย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 ผัดลงมาปล่อยผัดลงมาพอจะไปบ้างพอจะไปบ้าง อุ้มเผาบ้างอุ้มเผาบ้างอีพ่อปล่อยอีพ่อปล่อย ไป ไปอดขึ้น ไปไปอดขึ้นมาสิมาสิไป ไปป๊าป๊ารักเขาเอ้ยป๊าป๊ารักผัดมากกว่าไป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 
อืม